สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ การประชุมยุติธรรมแห่งชาติครั้งที่ 13 นะครับ ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่น่ายินดี สำหรับวงการกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรานะครับที่ได้มา เติมเต็มช่องว่างเพื่อจะสร้าง มิติใหม่ของกระบวนการยุติธรรมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งเราจัดกันครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อที่ผมจะมา พูดคุยกับท่านทั้งหลายท่านผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับ การพัฒนาพฤตินิสัย สู่การป้องกัน และแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด มันมีช่องว่างอะไรอยู่ ถึงขนาดว่าเราต้องเติมเต็ม แล้วก็เราจะสร้างมิติใหม่ๆอะไรกันหรือจากเรื่องนี้ ก็คงเป็นที่ฮือฮานะครับว่า เราจะก้าวจากวันนี้เพื่อไปสู่อนาคตเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขฟื้นฟูคนกระทำความผิดได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องราวที่ผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ก็คงจะต้องให้ เกิดการทบทวนกันว่า สิ่งที่ เราจะพูดกันวันนี้ มันถูกทอดทิ้ง อยู่ข้างหลังกำแพงสูงหรือเปล่า และมันเป็นหน้าที่ของระบบราชทัณฑ์ระบบแก้ไขฟื้นฟูคนทำผิด ที่อยู่ในโครงสร้างของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ชื่อว่ากรมราชทัณฑ์ กรมคุมประพฤติกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มันมีสถาบันโครงสร้างหรือหน่วยงานหรือใครอีกไหมครับที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวดังต่อไปนี้ มีคนในสังคมเราเข้าไปอยู่ในระบบที่ผมเรียนท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทั้งหมดประมาณ 800,000 คนต่อปี ทั้งระบบเลย ถ้านับในวินาทีนี้ 320,000 คน อยู่ที่กรมราชทัณฑ์ 400,000 คนอยู่ในระบบของกรมคุมประพฤติและยังไหลเวียนอีก อาจจะถึง 800,000 คน อยู่ในระบบของกรมพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชน 10,000 ถึง 20,000 คนต่อปี ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใช้งบประมาณประมาณปีละ 15,000 ล้านบาท ตรงนี้เราจะก้าวจากวันนี้ไปสู่อนาคต มีอะไรที่เป็นช่องว่างที่เราจะต้องเติมเต็ม หรือเป็นสิ่งที่ยังขาดอยู่ในสังคมไทย ลองดูนะครับ เราจะก้าวและเติมเต็มกันไปอย่างไร เพื่อให้ได้ความคิดร่วมสมัยที่เห็นพ้องต้องกัน ให้ได้ระบบที่มันควรจะเป็น และพัฒนาใช้ในสิ่งที่เราเรียกว่าทรัพยากรของสังคมไทยพัฒนาไปในทิศทางที่ควรจะเป็น เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักการและระบบที่ดี ท่านผู้มีเกียรติครับ สังคมแต่ละสังคม มีบริบทและมีลักษณะเฉพาะของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจ การพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้น กฎเกณฑ์ในแต่ละสังคมย่อมมีลักษณะเฉพาะในตัวเอง เรื่องราวของความรู้และประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง หมุนเวียนอยู่ในสังคมก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ทุกสังคมนะครับก็คงต้องการ ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ก็คือความพยายามที่จะก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรค ที่สังคมนั้นๆ ประสบปัญหาอยู่ ประเด็นที่สองครับสังคมทุกสังคมก็อยากจะค้นหาหลักการและแนวปฏิบัติของแต่ละสังคมที่เหมาะสมในแต่ละเรื่อง ผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องของการพัฒนาพฤตินิสัยหรือการบริหารจัดการหรือการแก้ไขฟื้นฟูคนทำผิดก็คงอยู่บนหลักการนี้เช่นเดียวกันปัญหาเกิดอะไรขึ้นหลักการที่ดี แนวปฏิบัติที่ดีควรจะเป็นอย่างไร ผมคิดว่าสังคมทุกสังคม ก็ต้องการคำคำนี้เหมือนกันนะครับเป็น keyword ความชอบธรรมของการปฏิบัติและหลักการต่างๆ ความสอดคล้องต้องกันในความเห็นที่หลากหลายของแต่ละสังคม สิ่งเหล่านี้ล่ะครับเป็นพื้นฐานที่ผมจะเรียนท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ว่า เป้าหมายของทุกสังคมเหมือนกันแล้วเป้าหมายของสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาพฤตินิสัยที่จะนำไปสู่การป้องกันอาชญากรรมและการฟื้นฟูคนทำผิดของสังคมไทยกับคนในระบบ 800,000 คนและเงินงบประมาณปีละประมาณ 15,000 ล้านบาทของเราจะไปทางไหนกัน ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมอยากจะชวนท่านทั้งหลาย มาสำรวจช่องว่าง ในสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน ท่านเห็นเหมือนผมไหม ท่านช่วยกันสำรวจ กับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของไทยว่า เรามีช่องว่างในเชิงประสิทธิภาพของระบบหลักการและแนวปฏิบัตินี้อย่างไร เรามาหันดูกันนะครับว่า สังคมทุกสังคม ย่อมมีปัญหา และย่อมมีการเกิดอาชญากรรมเกิดขึ้น เมื่อมีผู้กระทำความผิด สังคมแต่ละสังคมได้ช่วยกันสร้างนอมหรือหลักการของการบริหารจัดการการฟื้นฟูผู้กระทำผิดที่ชอบธรรมและยอมรับได้ เราคงเข้าใจและได้ยินเรื่องราวของการพัฒนาการของการฟื้นฟูคนทำผิดในระดับโลกในระดับสากลมานานแล้ว เราเลิกวิธีที่จะบังคับขู่เข็นให้รับสารภาพแล้วลงโทษ เราผ่านกระบวนการนั้นมาด้วยกันจนกระทั่ง เป็นหลักการที่ยอมรับกันได้ในเรื่องของ กระบวนการยุติธรรม หากเขากระทำความผิด เกิดขึ้น เรายินยอมให้มีระบบ ยุติธรรมทางอาญา และพิพากษาตัดเขาเหล่านั้นออกจากสังคม โดยการจำกัดสิทธิเสรีภาพบางประการ คงจะชัดเจนนะครับ รูปธรรมของสังคมไทยนั้น เรากำหนดไว้4-5 อย่างว่า เรายอมรับ ความชอบธรรมของการตัดเขาออกจากสังคมและจำกัดสิทธิเสรีภาพของเขาอยู่5อย่าง ประหารชีวิตแน่นอนครับ และก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญว่าจะเลิกหรือไม่เลิก ประเด็นที่สองที่เราเข้าใจกันนะครับก็คือเรื่องราวของการจำคุก เรื่องราวของการกักขัง โทษปรับ และการยึดทรัพย์ริบทรัพย์ สิ่งเหล่านี้เป็น 4-5 อย่างที่สังคมไทยยอมรับในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพเมื่อผ่านกระบวนการแล้วว่า เขาทำผิดกติกาของสังคม คำพิพากษาของศาลจึงเป็นมาตรการที่ชอบธรรมและถือเป็นเจตนารมณ์ของสังคม ที่ระบบและสถาบันของสังคมในกระบวนการยุติธรรมต้องทำให้ คำพิพากษานั้นศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเป้าหมายสูงสุดในการปกป้องสังคมไทย จากปัญหาอาชญากรรม เราทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าคำพิพากษา ตัดสินจำคุกนั้น จะต้องมีกำหนดเวลาที่แน่นอน และกำหนดเวลานั้นจะต้องเหมาะสมเพียงพอที่จะทำให้เรามั่นใจว่า ระยะเวลาในการตัดสินตามคำพิพากษานั้นจะเพียงพอที่เขาเหล่านั้นจะได้รับการฟื้นฟู และ ประเด็นที่สำคัญ แรกที่เราคาดหวังจากระบบงานยุติธรรมทางอาญาหรือ คำพิพากษา ของศาลก็คือ 1. เขาจะต้องสำนึกในการกระทำความผิดของเขา ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะครับว่าอะไรจะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาสำนึกในการกระทำความผิดของเขา อันที่สองซึ่งเป็นเป้าหมายเชิงอุดมการณ์นะครับที่เราจะเข้าใจกันมากว่า คนเหล่านั้น หรือปัจเจกเหล่านั้นเขาจะต้องมีลักษณะที่แสดงให้เห็นว่ามุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ประเด็นที่3ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ เขาจะต้องมั่นใจเราจะต้องมั่นใจได้ว่าเขาจะดำรงชีวิตของเขาต่อไปในสังคมได้ด้วยตนเอง และไม่ตกเป็นภาระของสังคมอีก3ประการนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหมายได้จากระบบยุติธรรมทางอาญาของเรา นี่คือ ปรากฏการณ์ที่ เรามองเห็นกันนะครับว่า เกิดช่องว่าง ในเรื่องของประสิทธิภาพ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาอยู่ตรงนี้ไหมจำเป็นหรือไม่ นี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ระยะแรกที่ผมนำมาให้ท่านผู้มีเกียรติได้ ช่วยกันพิเคราะห์นะครับแล้วกันมาเติมเต็มกับระบบงานยุติธรรมทางอาญาว่าเจตนารมณ์ของสังคมในเรื่องแรก เป็นอย่างไรมีช่องว่างมากน้อยแค่ไหน เมื่อเรารู้เป้าหมายของระบบยุติธรรมทางอาญาแล้ว เรามาดูหลักทั่วไปของเรื่องนี้ที่ยอมรับกันเป็นทั่วไปนะครับเรามาดูนะครับว่าประสิทธิภาพของสถาบันทางสังคมและหน่วยงานหรือองค์กร หรือแม้แต่ว่าสังคมไทย เราบรรลุเป้าหมายสิ่งเหล่านี้แล้วหรือไม่นะครับในการฟื้นฟูคนทำผิด ประเด็นที่1ครับ การปฏิบัติต่อผู้กระทำความผิดนั้นต้องไม่เป็นการเลือกปฏิบัติต่อใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดีเป็นพิเศษหรือร้ายเป็นพิเศษ ประเด็นที่2ครับ การที่จะบรรลุสู่เป้าหมายว่าเขาจะต้องกลับไปเป็นพลเมืองที่ดี เขาจะต้องดำรงชีวิตต่อไปในสังคมได้ด้วยตนเองและไม่เป็นภาระของสังคมนั้น ในระหว่างที่เขาอยู่ในระบบของเรานั้น เราจะต้องเคารพ แนวคิดความเชื่อทางศาสนาที่เขานับถืออยู่ ประเด็นต่อไประหว่างที่เขาอยู่ในระบบ ของเรานั้น ความเป็นอยู่ทั่วไปของเขาเป็นอย่างไร สุขอนามัย และโภชนาการของเขาเป็นอย่างไร มันเอื้อพอที่จะทำให้เขากลับเข้ามาสู่สังคมได้จริงหรือไม่ ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในระหว่างนั้นเนื่องจากวิธีคิดและวัตถุประสงค์ของระบบยุติธรรมทางอาญาของเราที่เราชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือวินัย และการลงโทษเขาในระหว่างการต้องขังและจำกัดสิทธิและเสรีภาพมีมากน้อยแค่ไหน การใช้เครื่องพันธนาการกับเขาเป็นไปตามหลักการที่ยอมรับได้หรือไม่ เขามีโอกาสที่จะได้ปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกมากน้อยเพียงไหน ตรงไหนล่ะที่บอกว่าเพียงพอให้เขาออกมาแล้วสามารถดำรงชีพต่อไปและไม่เป็นภาระกับสังคมได้อีก จุดไหนคือจุดที่สมดุล ในการที่จะทำให้เขาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่อยู่หลังกำแพง ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ท้าทายอยู่เหมือนกันนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมของเราตอบสนองประสิทธิภาพตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ประการต่อมาครับว่า ในเมื่อเป้าหมายเราต้องการให้คำพิพากษานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เราต้องการสิ่งที่เราเห็นในจอวิดีทัศน์ว่าคนดีนะต้องกลับไปสู่สังคม การให้การศึกษาการอบรมบ่มศีลธรรมในระหว่างที่เขาถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพและเข้าไปอยู่ในระบบมีมากน้อยแค่ไหน การพัฒนาให้เขาเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมเราทำได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เป้าหมายของการ มุ่งไปสู่ตัวผู้ที่เคยกระทำความผิดหรือถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเราสร้างระบบให้เขากระตุ้นตัวเขาเองให้เคารพตัวเองและพัฒนาความรับผิดชอบของเขาได้มากน้อยเพียงใด ประการต่อไปนะครับเรามาดูว่า ช่องว่างเกิดขึ้นหรือไม่ เราแยกแยะเขาออกเป็นกลุ่มได้ไหม คนที่มีประวัติอาชญากรร้ายแรงอุกฉกรรจ์ เราตัดเขาออกจากสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ และใช้เวลามากน้อยแค่ไหน อาชญากรหรือผู้กระทำความผิดที่มีพฤติการโหดร้าย เราจะมีวิธีทำให้เขาสำนึก ลงโทษเขา หรือจะให้โอกาสเขาออกมาสู่สังคมอย่างไร ดูแล้วประเด็นต่อไปที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ มันจะสมดุลหรือมันจะขัดแย้งกับสองประเด็นแรกที่ผมเรียนว่า เรียนท่านผู้มีเกียรติไปแล้วนะครับว่า เรา ดำเนินการอย่างไรเพื่อเอื้อต่อการบำบัดฟื้นฟูเขากลับมาหรือกลุ่มไหนที่เราจะ ไม่ประนีประนอมให้เขากลับออกมาอีก เหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายว่า โทษ ตลอดชีวิตและโทษประหารชีวิตเราควรจะบริหารโทษคนเหล่านี้อย่างไร ก็ยังคงเป็นช่องว่างที่สังคมไทยกำลังมีวาทกรรมหรือมีวิวาทะกันอยู่นะครับ ประเด็นต่อไปครับประเด็นนี้ก็น่าคิดกับเป้าหมายที่เราต้องการให้คนคนนี้หรือคนกลุ่มนี้ กลับสู่สังคมได้ การมีส่วนร่วมของครอบครัวของเขา ที่ต้องเข้ามารับผิดชอบ แล้วร่วมกระบวนการฟื้นฟูไปด้วย ขณะนี้มีมากน้อยเพียงใด ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่ถูกพิพากษาว่ากระทำความผิดนั้น ชัดเจนครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเพียงตัวลำพังตัวเขาคนเดียว แต่ผลกระทบย่อมเกิดกับลูก สามี หรือภรรยาของเขาด้วย ประสบการณ์ของคนรอบข้างและใกล้ตัวของเขา จะพัฒนาไปสู่การเกิดวงจรอาชญากรรมต่อไปหรือไม่ กระบวนการฟื้นฟูจะต้องคำนึงหรือขยายขอบเขตออกไปถึงครอบครัวของเขามากน้อยเพียงใดหากเรามองและคิดเรื่องการปกป้องสังคมจากอาชญากรรม ตรงนี้ก็ยังเป็นช่องว่างนะครับที่เราจะคงจะต้องตัดสินใจเติมเต็มกันต่อไป เงินงบประมาณแผ่นดินที่ผมเรียนท่านทั้งหลายตั้งแต่ต้นว่า ปีละประมาณ 15,000 ล้านบาทเราจะใช้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพในประเด็น ที่ผ่านมานี้นะครับ ประเด็นต่อไปครับที่เราจะมาตรวจสอบกันว่ามันยังมีช่องว่างในเชิงประสิทธิภาพหรือไม่ บทบาทของสังคม ภายหลังการปล่อย เพื่อกลับคืนสู่สังคม สังคมไทย เห็นเรื่องนี้อย่างไร แน่นอนนะครับในเชิงหลักการหรือในเชิงเป้าหมาย การฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนั้นก็มักจะกล่าวกันเป็นวาทกรรมว่า ต้องมุ่งเน้นการเตรียมความพร้อม ให้เขา มีขีดความสามารถในการแข่งขัน มีขีดความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่ ผมเรียนท่านทั้งหลายแล้วนะครับว่าเขาอยู่ในระบบประมาณปีละ 800,000 คนต่อปีหมุนเวียน ในกรมราชทัณฑ์ ที่ผมเรียนท่านทั้งหลายนะครับว่ามีทั้งหมด 320,000 แต่ตัวเลขที่เขาหมุนเวียน ออกนะครับภายใน1ปีประมาณ 120,000 คน 120,000 นี้จะเข้าเข้าออกออกจากระบบราชทัณฑ์นี่เฉพาะระบบราชทัณฑ์ระบบเดียวนะครับ ไม่รวมถึงระบบคุมประพฤติที่ต้นทุนเข้ามาปีละประมาณ 400,000 แต่หมุนเข้าออกในระบบกว่าจะพ้นระบบของเราได้เนี่ยประมาณ 800,000 ถ้าเรามองในมุมมองของเศรษฐกิจ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จะมีมุมมองคนกลุ่มนี้อย่างไร ในเชิงปัจเจกของคนกลุ่มนี้ เราจะต้องเตรียมเขากลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน และรองรับ ภาระเศรษฐกิจของครอบครัวและของตนเองได้อย่างไร ก็คงยังเป็นประเด็นที่ท้าทาย อยู่นะครับ ในเรื่องของช่องว่างในเรื่องของประสิทธิภาพ ของระบบและหลักการที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมอยากจะสรุปให้ท่านผู้มีเกียรติได้มองเห็นภาพเรื่องราวของทิศทางและหลักการดังนี้นะครับ ระบบและหลักการรวมทั้งแนวปฏิบัติของเรา เมื่อย้อนไปถึงประสบการณ์ที่ผ่านมา เราสร้างสมดุลเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้หรือไม่ ประเด็นแรก เรามีอยู่ประมาณ3ประเด็นนะครับว่าเราสามารถสร้างวงกลมของ3วงกลมนี้ให้เกิดสมดุลได้หรือไม่ 1. เราต้องการควบคุมและปกป้องสังคมจากอาชญากรรม เราต้องการทิศทางในการพัฒนาประเทศ ที่เราไม่อยากให้ประเทศนี้ต้องประสบเป็นภาระอะไรมากมาย เราต้องการพัฒนาประเทศและส่งเสริมการกินดีอยู่ดีของสังคม ประเด็นที่สองที่เราอยากจะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นก็คือ เราต้องหันมามองความรู้สึก ของเหยื่ออาชญากรรม เราจะดูแลและให้เยียวยาเหยื่ออาชญากรรมอย่างไร สมดุลในประเด็นที่3ก็คือ การมีส่วนร่วมและการช่วยเหลือจากชุมชนและสถาบันทางสังคมต่างๆกับคนกลุ่มนี้หรือระบบฟื้นฟูคนทำผิด เป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง ที่จะทำให้สมดุลทั้ง3นี้ เกิดขึ้น และไม่ได้เป็นสมดุลที่เป็นภาพนิ่งแต่กลับจะต้องเป็นสมดุลที่พลวัตอยู่ตลอดเวลา ว่าเราจะให้น้ำหนักด้านไหนด้านใดด้านหนึ่ง ห้วงเวลาทศวรรษที่ผ่านมา เราเริ่มต้นพูดถึงบทบาท และความรู้สึก และความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมของเหยื่ออาชญากรรม นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญได้เริ่มพูดถึงการเยียวยาเหยื่อ แต่ทิศทางของการพัฒนาประเทศก็ควรจะสมดุลอย่างไร เพราะฉะนั้น เติมเต็มช่องว่างตรงนี้นะครับ ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เราจะมีนวัตกรรมในสังคมอย่างไร เพื่อให้คนกลุ่มนี้กลับเข้าสู่สังคม ภายใต้เงื่อนไขและความเป็นไปได้ที่เห็นพ้องต้องกันได้มากที่สุด คำถามจึงกลับไปสู่ว่า ประสิทธิภาพของระบบของเราเป็นอย่างไร นั่นเป็นช่องว่างช่องที่หนึ่งที่ผมมองเห็นนะครับ